รถที่อัตราสิ้นเปลืองเทียบเท่ากับรถไฟฟ้า ประหยัดมาก ต้อง Honda HR-V 1.5 HEV ปี 2023 ไมล์น้อยมาก ยุคน้ำมันแพงค่าแรงน้อยต้องคันนี้เลยค่ะ Honda HR-V 1.5 ตัว eHEV ปี 2023 คันนี้เหมาะสำหรับครอบครัว คันนี้เครื่อง1,500นะคะ เป็นน้ำมันกับไฟฟ้าค่ะ จะประหยัดน้ำมันมาก ๆ เลยค่ะ ดีไซน์ภายนอกโฉบเฉี่ยวนะคะ รถสวยมากกระจังหน้าเป็นพรีเมียมนะคะ เป็นสีดำโรงงานเลยค่ะ ภายในเป็นเบาะหนังค่ะ มีตัวปุ่ม push start มีตัว multifunction พวงมาลัยนะคะ เครื่องจะเงียบมากเลยนะคะ สตาร์ทแล้วก็ยังไม่ได้ยิน คันนี้นะคะ เป็นรถปี 2023 ไมล์น้อยมากค่ะ คันนี้สุดคุ้มมากค่ะ ใช้งานได้ถึง 90%สภาพนางฟ้าเหมือนได้ป้ายแดงมาเลยนะคะ แต่ราคาถูกมากกว่า 300,000 สภาพรถดีเทียบเท่าป้ายแดงต้อง BB Smart Car เท่านั้นค่ะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 1.29 เท่านั้น ราคาคันนี้อยู่ที่ 784,000 บาท อายุผ่อนสูงสุดได้ถึง 7 ปี ออกรถ 0 บาท รับประกัน warranty เครื่องเกียร์ 2 ปี 20,000 โล ที่สุดรถยนต์มือ 2 คุณภาพ ตอบโจทย์คุณลูกค้า 100%โดยทีมงานมากประสบการณ์